มาพี่ช่างได้มาอัปเดตเบิ่งซื่อๆเนาะ เพราะว่าเราก็มี เรายังเปิดใจบ่เนาะหรือว่าแนวใด
สิถาม
<laughs> คันว่าสาวหกเปิดใจเท่าว่าโอ้ สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซึ่งว่ามื้อนี้เราก็เข้ามาทางบ้าน โนนสันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านโนนสันนี่แหละ บ้านโนนสันเมือง ไซบุรีนี่แหละเนาะ ว่าซั่นซะ มาทางเฮือนสาวหกเพิ่นพี่แหละหรือว่าคุณนายหกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเจ๊หกแล้ว เพิ่นบ่แม่นสาวหกคนเก่าคนเดิมแล้วเพิ่นเป็นเจ๊หกแล้ว น้องข้างเฮือนเรานี่ปล่อยปลาว่าซั่น ปล่อยปลายังน้ำแหลอิ่มอยู่ โอ้นี่แหละเฮือนซานของเราก็ถ้าผู้ใดที่ว่า เข้ามาเบิ่งแล้วก็ติดตาม เนาะก็สิเห็น แรกๆเลยเนาะที่เราเข้ามา ถ่าย ทำแล้วก็นำเสนอเนาะ เฮือนของเรา ก็สิบ่ได้เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือ เปลี่ยนใหม่ยกใหม่เบิด ครบสุด ว่าซั่นซะ ไผอันนี้แม่นผัวเราบ่เนาะหรือว่าจังใด หึ เออลุง เป็นลุงเนาะนึกว่า ผู้บ่าวสาวหกซั่นดอก <laughs> นึกว่าผู้บ่าวสาวหกเป็นลุงเนาะซะ
เอออันนี้ซ้ำน้องซ้ำนุ่งเนาะ
โดยโดย ตกใจเบิดนึกว่าผู้บ่าวมา หาซั่นดอก เอาเสียบ เออน้ำอันนั้นมันไหลออกแต่ห้องน้ำบ่นี่ สิเบิดแล้วน้ำในห้องน้ำคัน เสียบอันค่าน่ะไว้อยู่เด้อหั่นเนาะ สาละสาวหกไปทางนั้นน่ะเอ้ย เจ๊หก เจ๊หกได้บ่แม่นสาวหกเลยเนาะต้องเอิ้นเพิ่นเจ๊เนาะ <coughs> เห็นแต่ลูกนี่บ่ซะอะ นี่ไม่ให้แน่ยังคือเก่าบ่สาวหกเอ้ยเจ๊หกนี่เนาะเฮ็ดหยังไอ้น้องน้ำ คิง
ยังเก่า
พูดน้ำคิงเนาะอันนี้ฟ้าใสเฮ็ดหยัง นึ่งข้าว ครัวคือเปียกแท้น้ำมาได้ไสอันนี้
จักเข้าไปตักเพียง ตกลงนะหั่น
โอ้ น้ำคิงใช่ว่าจะไปตลาด บ่ชวนแม่ไปตลาดบ่ สาวหกแล้วก็ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้เปลี่ยนแปลงอิหยังดอก
ก็ยังคือเก่าเนาะ ไผสิเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนหั้นแหละเนาะ เปลี่ยนได้เราเปลี่ยนได้
เปลี่ยนในซ้ายก็ยังคือเก่าอยู่หั่นแหละ
พูนพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีพี่น้องทุกคน
สบายดีอยู่เจ้าฮะ เจ้าสบายดีอยู่บ่
เออสบายดีอยู่บ่ได้เป็นหยัง
หาว่าบ่สบาย
โอ้ยปวดหัวนิดหน่อยเองนะบ่ได้เป็นหยังดอก
กินยงกินยาตัวปวดหัวกันเนาะ
กินอยู่
บ่แม่นลมบ่าวหลายบ่จักปวดหัว
บ่
<laughs>
ผู้บ่าวมาใส่
เออไผของใดนี่นะ ไผ
อันลุงแก้ว
อ้ายเจ้าบ่
บ่คนมาอยู่ในเฮือนป้ามิกนี่
โอ้ที่ว่าเราเช่าอยู่หั่นน่ะบ่
แม่น
เออเพิ่นมาใส่น้ำนำบ่
เพิ่นมาใส่น้ำนำแหละเพราะว่าใดของป้ามิกหั่นมันอันนั้นท่อมันหลุดแล้วเพิ่นก็มาใส่น้ำอยู่นี่
อ๋อเฮือนน่ะก็มาใส่อยู่นี่เดี๋ยวนี้
แม่น
แสดงว่าน้ำในเฮือนเจ้านี่กุ้มเบิดเลยแถวนี้
แม่น
โอ้น้ำแห้งเนาะ
แห้งอะไร
โอ้น้ำก็แห้งคนก็มีน้ำใจอีกตัวนี่
<laughs> เออก็ซอยๆกันไปแล้วเนาะเขาบ่มีน้ำใส่ค่ะก็ให้เขาใส่น้ำ
แม่น โอ้คอเจ้างามเนาะ เหลื่อมยำๆเลยคอนี่
โอ้ย
<laughs> เออ ก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาก็ได้เฮือนเราก็ยังส่ำเก่า ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงพี่สังอยู่ อันนี้ ที่แรกว่าคือว่าสิเฮ็ด ก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
ยัง
ว่าสิที่แรกว่าสิเทพื้นมานี่ย่างมาห้องน้ำมันยังบ่เปื้อนนี่เทแต่เฮือนน่ะหรือว่าเฮ็ดหลังคามานี่เลย ก็ยังบ่ได้เฮ็ด เพราะคันไดแล้วก็ ขึ้นเฮือนใหญ่ก็ยังบ่ได้เฮ็ด จะนอนอยู่เทิงบ่นี่หรือนอนอยู่หลุม
นอนอยู่เทิง
เอ้า
ลูกนอนอยู่หลุม
มีประตูปิดอยู่หะ
ใส่
ทางเทิงน่ะบ่มีบ่
มีบ่มีในหัวคันไดยังบ่มี
เออแต่ว่ามีห้อง
มีห้อง
นึกว่าเปิดไว้ในนี่คนขึ้นคนลงสะดวกสบายเด้นี่ บ่แม่นหยังดอกย้านแบบว่าผู้บ่าวเขาสิลอยมากลางคืนดอกนี่สิขึ้นไปหาเจ้าฮะเจ้าบ่ย้านติ
โอ้ยบ่มีผู้บ่าวย้านอีหยังเนาะ
เออเฮือนลาวนี่ บ่มีความปลอดภัยก็แม่นได้นี่นะ แบบนี่นะประตูขึ้นในนี่นะกลางคืนเปิดไฟอยู่ในนี่นะ
บ่เปิดอยู่พุ่นล่ะอยู่ในห้อง
โอ้เปิดแต่อยู่เทิงพุ่น
แม่น
ไผนอนอยู่หลุมซะ
ลูกชาย
ลูกชายนอนอยู่หลุม ทางเข้ามาเฮือนเพิ่นก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย จักแนวใดเนาะอัน ผู้ใหญ่ทางอัน เจ๊หกเพิ่นนี่คือบ่เฮ็ดทางก็ว่าอ๋อเปื้อนก็ว่าแต่ผู้ เริ่มหกแล้วเด้อนี่
ช่วงนี้มันช่วงฝนเนาะมันก็เปื้อนนั่นแหละ
แม่น
โอ้ยเนาะนั่งอะนะ
เฮือนสองชั้นพี่น้องเอ้ยเฮือนเราก็ดีเนาะ เฮือนสองชั้น เราอยู่กัน ตอนนี้ก็แม่นอยู่กันห้าคนบ่ หรือว่าหลานก็มาอยู่นำอยู่เดี๋ยวนี้
แม่ บ่เพิ่นออกอยู่เรือนเพิ่นแหละ
เออเขาออกไปแล้วบ่
แม่น
กินข้าวกินน้ำเนี่ยเขายังมากินนำอยู่
บ่เพิ่นก็เพิ่นออกไปแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นกินอยู่ลุ่มอยู่เรือนแม่เพิ่นพู้น
กลางคืนเขามานอนอยู่หั่นเนาะ
แม่น
ออกไปดนแล้วบ่นี่
โดนเติบเลยเด้เอาออกไปประมาณได้ละเดือนหนึ่งแล้ว
เออ อันนี้เฮามาถ่ายอัปเดตซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าสิ มาพี่ช่างได้มาอัปเดตเบิ่งซื่อๆเนาะเพราะว่าเราก็มี
อ๋อ เดือนแล้ว
เรายังเปิดใจบ่เนาะหรือว่าแนวใด
จะถามเฮ็ดหยัง
<laughs> คันว่าสาวหกเปิดใจเท่าว่า มืดได้พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวนี่เนาะ มืดแต่ว่าเราปิดใจแล้วพี่น้องเอ้ยเราบ่กล้าเปิดแล้วมีคนมาปิดใจเราแล้ว มีคนมาปิดใจเราโดนแล้ว ลูกสาวก็ชวนไปตลาดอยู่
ชวนไปตลาดชวนแม่ไปตลาดแม่ไปตลาดปะ
บ่ทันไปบ่มื้อนี้
ยัง
สิไปจักโมง
จักหน่อยนี่แหละ
โอ้มันสิทันบ่เขาสิเก็บเบิดแล้ว
โอ้ยบ่ว่าติสิเลิกไวแท้
โอ้ยฝนสิตกเนาะ ปลูกอิหยังก็หมักบวบบ่หรือหมักอื้อเนี่ยหั่นน่ะ
มักผักใด มักผักเขาคิดว่ามักน้ำบ่แม่นเป็นมักผัก
ฝนตกแล้วมันเปียกเปื้อนน้ำไหลลงมาพี่บ่นี่
น้ำไหลลงมาพี่เลย
เออน้ำลงมาพี่พี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นนี่ก็แบบว่า
จักหน่อยก็ไป
เราก็บ่มีผู้ชายแล้วผู้ชายก็มีแต่ลูกแล้วเนาะ ว่าซั่นซะแม่นสิได้ลูกไผ่แล้วบ่นี่
<laughs>
หึ
จักแล้วยังดนอยู่ดอก
โอ้ยังดนบ่
ยังดนอยู่ดอก
บ่ว่าติก็บ่ทันได้ มีผู้สาวบ่ลูกชายจังน่ะ
ยังบ่มี
เออ ยังบ่มี
หาก็ 15 ปีบ่ว่าติเสียเมียไวแท้
ฮ้วย เขาอยากได้เขาก็เอาได้คุมื้อนี้บ่ได้ยากฮอด18 19ฮอด20ปีเด้ ไอ้อันน่ะ ไปเข้าโรงเรียนอยู่ไสนี่ฟ้าใส
แกงแฮดน้ำขิง
น้ำขิงฟ้าใสอยู่พี่เนาะ
เข้าอยู่แกงแฮดฟ้าใสผู้น้อยนี่
ข้อยก็อยากหลงๆไอ้ชื่อสองคนจักคนใดน้ำขิงจักคนใดฟ้าใส
นั่นน้ำขิงเอื้อยนะน้องอะฟ้าใส
ฮัก ชื่อแม่นี่จำได้ตลอด
มีมันลืมบ่
<laughs> เออ อยู่ห้องใดก็ไปแกงแฮดน่ะ
ห้องม.1
ม.1 เลย อืม ขี่รถอันนี้ไปโรงเรียนน่ะ บ่ อันนี้
ขี่รถนี่แหละตั้งแต่ก็ไปกับเอื้อยเปลี่ยนกัน ตั้งแต่ก็เอารถเอื้อยไปตั้งแต่ก็เอารถนี้ไป
อ๋อ เอื้อยอยู่ห้องใดซะเอื้อยน่ะ
โอ้ ห้องมอใดก่อน ห้องมสอง ของนางนี่เพิ่นพักปีหนึ่งเด้
คือว่าบักใหญ่หนึ่งคืออยู่ม.2 เอื้อยคนใดอยู่นี่น่ะบ่ เอื้อยคนใด
เอื้อยแหวนหั้นเด้ก็น้อยส่ำกันนี่เด้ ส่ำกันนี่ลูกป้าน้อยหั้นเด้น้องนางอิงค่ะ
ลูกไผลูกไผ มีน้องอีบ่น่ะก็ดิ
เออ น้องนางอิงหั้นเด้
ก็ได้ว่า เพิ่นน่ะเป็นลูก ลูกหล้าลาวบ่แม่นเนาะ
บ
ยังมีผู้น้อยอีก
่ ยังมีอีกผู้น้อยๆนี่ซ้ำอีหล่านี่ ยังมีอีกได ผู้ชาย
ทางล่างเพิ่นก็ปูกะลงกะโลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังต่อเนาะ
ยัง
สร้างเขาก็ไปทำ
สร้างเพิ่นลงสวรรค์ค่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์
โอ้เขามีงานอยู่พุ่นบ่
แม่น
สร้างประจำตำแหน่งเจ้าน่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิ จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจที่เขาเอาเบิกมาชมนะพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปแล้วสำบายดีสำบายดี